ลองแสดงศักยภาพดูสักครั้งดีไหมนะ ฉันคือกงสุลแห่งสาธารณรัฐแครม คุกกี้ครีมคล็อตเต็ด
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่อง 8bahtz ค่ะ วันนี้นะคะเซลก็จะมารีวิวนะคะในส่วนของตัวคุกกี้นะคะครีมคล็อตเต็ดกันนะคะโอ้โหกว่าจะได้นะคะ ก็ถึงกับต้องปลดเหรียญทุกเหรียญเลยนะทุกคนนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันก่อนเลยนะคะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom แล้วก็คุกกี้รันโอเว่นเบรกนะคะ ตอนนี้มีแพ็คต่างๆมากมายนะคะ แพ็คของคุกกี้ครีมคล็อตเต็ดก็มีเช่นกันนะคะ จาก หกร้อย กว่าบาทเนาะเหลือเพียงแค่ สี่ร้อยหกสิบ บาทนะคะทุกคน โอ้โห ราคานี้น่าจับจองน่าตำมากเลยนะทุกคน สามารถสอบถามแพ็คต่างๆนะคะ ได้ที่เพจนะคะ CookieLand Shop หรือทาง Line ก็ได้เซฟแปะลิงก์ไว้นะคะ ที่ description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปดูกันได้นะทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาสุดคุ้มนะคะ เติมดีเติมไวมากๆ ต้องใช้คำว่าไวมากๆเลยนะคะ แถมปลอดภัยอีกด้วยเพราะว่ามีหลากหลายร้านเนี่ยหรือหลากหลายคนนะคะมาเติมในค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน
ทุกสิ่งที่ทำ ก็เพื่อความรุ่งเรืองของสาธารณรัฐ
เอาละค่ะแล้วก็รับเติมเกมมือถืออื่นอีกด้วยนะเองค่ะเดี๋ยวเรานะคะมาดูกันเลยนะคะเกี่ยวกับการรีวิวเนาะในส่วนของคุกกี้ครีมคล็อตเต็ดนะคะ
นโยบายครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จ
คือจะบอกเลยว่า เอ่อจากที่หลายๆคนนะเห็นว่าเอ้ยทำไมคนยังไม่ค่อยใช้กันเท่าไหร่นะคะ ส่วนหนึ่งนะคะจากที่ลองมาเนาะเอ่อที่ไม่ค่อยใช้นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งค่ะอ่า tier สูงสูงเนี่ยเขาอาจจะต้องรอครีมคล็อตเต็ดเนี่ยสักสี่ดาวห้าดาวหรือสามดาวก่อนนะคะ ถึงจะเริ่มใช้ถึงมันจะแสดงผลอย่างชัดเจนเนาะว่ามันปังหรือไม่ปังนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดู skill ก่อนเลยนะคะ บัญชากงสุลเนาะก็คือ ปราบปรามศัตรูนะคะด้วยเสื้อคลุมแห่งแสงที่สร้างขึ้นมานะคะ เทคโนโลยีล้ำสมัยเนาะของสาธารณรัฐนะคะเมื่อคุกกี้ครีมคล็อตเต็ดเนี่ยใช้ skill เนาะศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดนะคะจะถูกจองจำในคุกแห่งแสงนะคะและไม่สามารถใช้ buff ได้รวมถึงเกิดความเสียหายรอบๆบริเวณนั้นด้วยเนาะกำหนดเป้าหมายนะคะไปที่คุกกี้ก่อนนั่นเองค่ะแม้ว่าเหล่าคุกกี้สามารถใช้ skill ได้อย่างไม่ขาดตอนเนาะก็ไม่อาจนะคะจะหลุดพ้นคุกแสงได้ ต่อให้คุกกี้ตัวไหนที่มีความทนทานเนาะในส่วนของ skill นะคะก็ไม่สามารถที่จะทนหรือต้านทานอีนางคุกนี้ได้นะคะ นะคะก็โดยคุกกี้ที่ถูกจองจำในคุกเนี่ยจะไม่สามารถใช้ buff ได้ระยะเวลาหนึ่งเนาะเฉพาะ buff ที่ลบล้างได้นะคะและยังไม่สามารถรับ buff ได้อีกด้วยนั่นเองอีกทั้งนะคะในตอนที่คุก คุกแห่งแสงเนาะสิ้นสุดลงนะคะก็จะมีการสร้างความเสียหายด้วยเนาะต่อพลังชีวิตสุดสูงสุดนะคะอันนี้ทำความเสียหายต่อพลังชีวิตนั่นเองค่ะก็คือทำเขาเรียกไงตัวแท้งเนี่ยก็จะโดนความเสียหายค่อนข้างเยอะเนาะแต่ว่าสูงสุดเนี่ยไม่เกินสามแสนนะคะ ความเสียหายของคุกแห่งแสง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คุกแห่งแสง อ๋อ ต่อเนื่องนาน สี่จุดแปด วินาทีเนาะทุกคน เมื่อสิ้นสุดคุกกี้จะโดนความเสียหาย หนึ่งร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด อ๋อ ตามสัดส่วนพลังชีวิตสูงสุดเนาะ แล้วก็ stun หนึ่งจุดสาม วินะคะ ความเสียหายต่อเนื่อง ยี่สิบสอง ครั้งในเวลา หนึ่งจุดสี่ วินาที ความเสียหาย รวมทั้งหมดความเสียหายเนี่ย ห้าร้อยสามสิบเก้า อืม ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ skill เนี่ย สิบห้า วินาที ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเร็วนะคะ ขออนุญาตใช้คำว่าเร็วก่อนเนาะ ท็อปปิ้งที่จะ test ในวันนี้นะคะ จะมีสาม อ่า มีสองท็อปปิ้งด้วยกันนะคะ จะเป็น cool time ล้วนนะคะ แบบให้มันออก skill ที่ สาม วินาทีเนาะ แล้วก็ในส่วนของพลังโจมตีนะคะ จะออก skill ที่ สี่ วินาทีค่ะ อันนี้นะคะ cool time อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอเค อ่ะ ลองดูกันทุกคน โอเค damage ต่อตัวแท้งนะคะ เมื่อกี้ ห้าหมื่น กว่า ตึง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  อันนี้ เจ็ดหมื่นหกพัน นะคะ อ๋อ โอเค ประมาณ เจ็ดหมื่น นะคะ ที่ขังอยู่ในตัวของคุกแสงนะคะ เดี๋ยวเซฟจะเน้นโฟกัสที่ตัวของ Holy Berry แล้วกันเนาะนะคะ เพราะเราจะได้รู้ได้ว่า เอ้ย คนที่อยู่ในคุกแสงเนี่ยโดน damage ไปเท่าไหร่นะคะ จะยังไม่โฟกัสกับตัวข้างนอก เมื่อกี้เป็น cool time นะคะ อ่ะ ต่อมาน้องในส่วนของพลังโจมตีกันนะทุกคน
สู้ในฐานะตัวแทนของสาธารณรัฐ
ถ้าเกิดว่า skill มันดู เอ่อ ช้านิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน แบบว่ามันอาจจะเร็วไปนิดนึง
นี่คือคำสั่ง
อันนี้ค่ะ ยิงไป โอเค แปดหมื่น กว่านะคะ โอเคค่ะ พอแสงปุ้ง เจ็ดหมื่น นะคะ เมื่อกี้ทุกคน มันก็ไม่ได้ต่างกันมากเนาะ
แสงสว่างจงนำทาง
เจ็ดหมื่น เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าจากที่อ่าน skill เนาะ มาทำ damage ตามพลังชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว คิดว่าจะใช้เป็นโจมตี อันนี้เฉพาะคุกแสงอย่างเดียวนะทุกคน ไม่รวมกับ E ตึ้ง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 ข้างๆนะคะ ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราเน้นกับตัวแท้งเนี่ยจะใช้ท็อปปิ้ง cool time หรือพลังโจมตีก็ได้ แต่เนี่ยคิดว่า cool time อ่ะ มันก็จะออก skill ที่สามวินาทีเนาะ มันอาจจะแบบปังกว่านะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าฟอร์มทีมแล้วเนี่ย damage รวมกับข้างๆนะคะ ที่โดน damage ด้วยเนี่ยจะเป็นไงบ้าง อันนี้อาจจะฟอร์มแค่สามตัวให้เห็นได้อย่างชัดเจนก่อน และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวของคุกกี้ครีมคล็อตเต็ดเนี่ยสามารถนะคะ เอ่อ ใช้เขาเรียกไง ถ้า ancient สามตัว สามตัวใช่ไหมครีมคล็อตเต็ดเป็นตัวที่สี่ มันจะไม่นับนะคะ super epic เพราะฉะนั้นเนี่ยเงื่อนไขที่แบบห้ามเกิน ห้าม legendary และ ancient เกินสามตัวเนี่ย มันไม่นับรวม super epic ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ยัดไปได้เนาะ เออ มันก็อาจจะมีแบบ ถ้าเกิดตัวตันเนี่ยอาจจะโกงๆนะคะ ลองลองดู เซฟไม่มั่นใจว่าแบบถ้าห้าดาวสี่ดาวมันจะเป็นไง
แสงสว่างจงนำทาง
โอเค ปึ้ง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 โอเคค่ะ ถ้า damage ปึ้ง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 ด้านข้างเนี้ยตัวของพาเฟ่นะคะ เมื่อกี้เนี่ยโดน damage ไปประมาณแปดหมื่นนะคะ เอาเฉพาะปึ้ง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 ข้างๆนะคะ อันนี้ไม่ได้แบบดูคุกแสงแล้วนะทุกคน เพราะคุกแสงเนี่ย damage น่าจะปกตินะคะ เท่าเดิม
แห่งท้องทะเล
อืม แต่ชอบนะ skill แบบปึ้ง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 ก็คือสวยมาก อืม ก็เมื่อกี้นะคะแปดหมื่นเนาะอย่างที่เซตบอกไปเนาะประมาณแปดหมื่นนะคะขอถ้านับจากตัวที่พาเฟ่มันโดนเอาเดี๋ยวมาลองท็อปปิ้งพลังโจมตีดูว่าถ้าเป็น skill ด้านข้างเนี่ยไอที่แบบปึ้ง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 ด้านข้างนะคะที่แบบเพื่อนรอบข้างโดนไม่ใช่คนที่อยู่ในคุกแสงโดนเนาะว่าจะ damage นะคะไปประมาณเท่าไหร่ เออกว่าฉันจะได้มานะคะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ คืนนี้จะพยายาม test ให้ดู คือจะบอกว่า เอ่อ ถ้าเกิดอยู่ tier มัดห้า มัดสี่ ไดลงไป เซลว่าถ้ามีโอกาสสุ่มได้อะเอามาใช้งานได้นะทุกคน แต่ต้องดูด้วยนะว่าจะแพ้ทีมจิ้งจอกหรือเปล่านะคะ ทีมจิ้งจอกเก้าหารบอกกล้าหาญอย่างนี้เนาะ เพราะมันอาจจะเล่นง่ายกว่านั่นเองค่ะ อันนี้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนี่พลังโจมตีนะคะ อืม ตึ้ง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 โอ้ โดนไปแสนหนึ่งเลยนะคะสำหรับพาเฟ่ ถือว่า damage ด้านข้างเนี่ยโดนขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลย อืมแต่ skill แล้วก็จะแอบช้านิดนึง อ๋อ อืม เมื่อกี้แปดหมื่นนี้มันติด cri ไหมนะ เออ น่าคิด น่าคิดมาก อืม ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะคะในระดับ ไม่มีดาว แต่ว่าถ้าเกิดจะใช้ใน arena จริงเนี่ยเซฟว่าการอาศัยดาวจะถือว่าเป็นอะไรที่ เห็นผลได้ง่ายนะคะ อืมจากที่คิดไว้เนี่ยคิดว่า cool time กับพลังโจมตีน่าสนใจทั้งคู่เลย ต้องอยู่ที่ว่า พื้นฐานของทีมเป็นยังไง การเซตทีมนี้เนี่ยเซฟยังไม่มั่นใจนะคะว่าจะเซตเป็นทีมไหน เพราะว่าเราตอนนี้คือลองหลากหลายมาก แต่ว่ามันก็ยังไม่มีทีมไหนที่แบบเข้าตามาก เออทุกคนมาสังเกตตรงนี้ดีกว่าเห็นไหมคะว่า Ancient นะคะ แล้วก็ Legendary เนี่ยสามตัวแล้วแต่ใส่ Super Epic ไปเนี่ยมันจะไม่เป็นข้อห้ามเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใส่โลดได้นะคะ เผื่อใครอยากจะเอาเพียววิลากลับมาใช้นะคะ ลองลองดูเนาะ ทีมนี้ไม่แน่ใจว่าจะยืนไหวไหมนะทุกคน อ่ะลองดูกันค่ะ
สว่างจงนำทาง
ลำแสงคุ้มครอง
อืม ตีเข้าน้อยนะคะ ไม่ได้เยอะเลย
นี่คือคำสั่ง
แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเน้นเป็นการ freeze การ stun มากกว่า
นี่คือคำสั่ง
แต่ถามว่าสู้ยากไหมสู้ยากนะ
ให้กระจุยหายไปกับความมืด
โอ้โห บาชูก้าไม่ตายนะเอง
นี่คือคำสั่ง
น่าจะแพ้นะ จากที่ดู
แสงสว่างจงนำ
เอ้า อ๋อ จังหวะโล่นะคะ เอ้ยไม่ใช่จังหวะแบบฟัดดาบของ
ตะเกียงของฉันไฟไม่ดับจริงๆด้วย
ดาร์กโกโก้นะคะ แล้วก็ตัวของ คิมคอตเต็ดเนี่ยค่ะ นี่คือใส่เป็น เอ๊ะ ฉันใส่เป็นโจมตีหรือ cool time แล้วนะ เออ นะคะ damage ก็ไม่ได้แบบปังมากนะคะทุกคน อันนี้อาจจะให้เห็นเลยว่าเออเป็นยังไงบ้างนะคะ ศูนย์ดาว อันนี้เป็นรีวิวให้ดูก่อนเนาะ แล้ว first impression แรกคือแบบโอเคหรือเปล่านะคะ ก็แบบรีวิวแบบไม่จกตา <laughs> รีวิวจากความเป็นจริงนะตอนนี้ เราใช้คำว่านะตอนนี้เนาะ เมื่อกี้ cool time มาเองนะคะทุกคน เอามาลองดูพลังโจมตีกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างก็มีทั้งแพ้มีชนะได้นะคะ เดี๋ยวมาลองดูกัน อันนี้คือ test ใน tier เดียวกันเลยนะคะ หาคนที่แบบ tier ระดับเดียวกันมา test ดู ว่าเป็นอีหยังบ้าง เอาละค่ะ โอเค skill skill เสร็จปุ๊บ แล้วก็ทำ ซี ซี ต่อนะคะ สองเจแห่งการ ซี ซี combo คือสองเจนี้ combo ดีอยู่แล้ว ดีเลิศประเสริฐศรีอยู่แล้วทุกคน
แสงสว่าง
เอ skill ทันไหมอ่ะเออ ไม่ตายนะคะ เดี๋ยวลองดูสิ โอเค ตายไปแล้วหนึ่ง จังหวะนี้น่าจะโดนฟาดรัวๆแน่เลย
ไว้ไม่
โอเคค่ะ
พลังแห่งท้องทะเล
อ่ะ freeze เนาะ stun เออยังไม่ทันได้ใช้ skill นะคะ อ่า เดี๋ยวมาลองดู damage ที่ได้กันเนาะ เพราะเมื่อกี้เนี่ย ตัวของครีมคอตเต็ดนะคะ ไม่ได้ใช้ skill ในจังหวะสุดท้ายเนาะ ก็ damage อาจจะลดลงไประดับหนึ่งนะคะ อืม ก็ถามว่าตัวบางไหม เอ่อ ค่อนข้างตัวบางมากๆนะคะ อ่ะ คือจะบอกเลยว่าเล่นยากไหม เล่นยากมากนะคะ พอเราจัดทีมแบบนี้เนี่ย ฮิวพอไหม
มั่นใจว่ายังไงก็ไม่แพ้
ฮิวก็ไม่พอนะทุกคน คือแบบ ไป test ใน grand อะนะคะ ก็ไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> อันนี้ลอง test tier ที่สูงกว่าเราหนึ่งระดับนะคะ ไหนดูซิเป็นอย่างไรบ้าง
นี่คือคำสั่ง
โอ้ทีม meta นะคะ น่าจะสู้ไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่ามา test ทุกคนดูว่ามัน skill เป็นยังไงบ้าง ดูเลือดที่ลดไปทุกคน เลือดลดไปเยอะมากนะคะ ตัวถือว่าบางเลย
นี่คือคำสั่งงานวิจัยชั้นเลิศ
แสงสว่างจงนำทางท้องทะเล
หืม ไม่ไหวกับทีมนี้ไม่ไหวกับทีมนี้คิดว่านะ
แสงสว่างจงนำทาง
เราลองดู
นี่คือคำสั่ง
แสงสว่างจงนำทาง
งานวิจัยชั้นเลิศ
เพราะว่าอ่าอย่างที่เซฟบอกไปค่ะ
พลังแห่งท้องทะเล
พอ tier สูงใช่ไหม มันเล่นตัวนี้ค่อนข้างยาก
แสงสว่างจงนำทาง
มันจะต้องมีดาวค่อนข้างเยอะนะคะ มันก็เลยแบบค่อนข้างแบบ
นี่คือคำสั่ง
แสงสว่างจงนำทาง
เสี่ยง <laughs> มันไม่คุ้มเสียนะทุกคน
งานวิจัยชั้นเลิศ
แต่เมื่อกี้โล่พลังชีวิตไอแคร์อยู่นานนานดีเนาะ
แสงสว่างจงนำทางท้องทะเล
อืม
นี่คือคำสั่ง
แสงสว่างจงนำทาง
อ่า อันนี้ test ให้ดู โอเค โอเค นะคะ อาจจะเป็นหนึ่งค่ะ การติดคริ
ดีใจที่ฉันช่วยได้นะ
ของสมาชิกในทีมด้วยเนาะ กับอีกอย่างหนึ่งคืออีกฝั่งหนึ่งอาจจะไม่ติดครินะคะ ทำให้ตัวของคิมคอตเต็กของเราเนี่ยยังไม่ตาย แต่จะบอกทุกคนนะว่าทีมคิมคอตเต็กนี่ตายง่ายมากเลยนะทุกคน damage นะคะ อืม โอเค damage สูงสุดก็โอเค ถือว่าให้นางไปนะคะ คือส่วนตัวคิดว่า น่าสนใจแต่แค่ต้องมีดาวเยอะกว่านี้หรือทำให้อึดกว่านี้ค่ะ มันมันมันจะคล้ายๆกับตัวของ Legendary ทั้งสองตัวที่มัน damage แรง ซี ซี ดี แต่มันบางคิมคอตเต็ดก็บางเช่นกัน มันก็เลยแบบค่อนข้างเสียเสียในตรงนี้เนาะ อันนี้นะคะเป็น cool time นะคะทุกคน อืม แต่มันจะฮิวไม่ทันนะสิพอเป็นสาม damage อย่างนี้ไม่ก็ต้องเอาดาร์กโกโก้ออก แล้วก็ใส่เป็นสองฮิวแล้วคิมคอตเต็ดเนี่ยจะเป็นตัวที่อยู่ข้างหน้าสุด แต่มันก็เสี่ยงกับการถูกฉลามเนาะตี แต่ฉลามเนี่ยมันก็ทำ damage เป็นพลังชีวิตเนาะทุกคน อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ แต่อาจจะถูกต้องแกะมาจิ้ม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 แทน อ่ะลองดู อ่ะ stun ไป โอเคค่ะ stun ของเรานะคะ เมื่อกี้ไม่ติด cri นะทุกคน นะคะ ทำให้แบบฉลามเขาไม่แตก โอเคในทีมของเราแตกแทน โอเค <coughs> โอเค เราก็ มีสิทธิ์แพ้นะคะ <laughs> นี่ค่ะเห็นไหมแกะเขามาพอดีแล้ว แล้วก็ราชิอ่าไม่ใช่ราชินีน้ำแข็งสินางฟ้าทะเลของเรานะคะ skill กลับไปไม่ทัน แววแวว นะคะก็อันนี้ก็
รณรัฐ
test ให้ดูเนาะ ก็คือตัวของครีมคอตเต็ดเนี่ยก่อนหน้านี้รู้สึกว่าที่เซฟ test ไปด้วยก็จะเป็นพลังโจมตีนะคะ
นโยบายครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จ
เอาละค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับตัวของครีมคอตเต็ดนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนเนาะว่าในการตัดสินใจที่จะลองปั้นดูดีไหม แต่อันนี้ความคิดเห็นนะคะ คิดว่าทีมที่เล่นง่ายสุดตอนนี้น่าจะเป็นทีมจิ้งจอกเก้าหางเก้าหางว่ะ จิ้งจอกเก้าหางนะคะ แล้วก็ทีมเก้าหางที่แบบผสมกันเนาะ แล้วก็ต่อด้วยทีมบราชูก้าก็ได้นะคะ เป็นด้านหลังเนาะคอยแบบทำ damage ปึ้งเดียว เนาะ เป็นทีมที่เล่นง่ายที่สุดนะคะ
การต่อสู้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ดีสำหรับฉัน
แล้วก็ทีมคอตเต้เนี่ยอยากจะเอามาเล่นได้ไหมได้ค่ะ ทุกคนลองตั้งเป็นทีมตั้งรับสลับ tier มาร์ทสี่หรือมาร์ทห้าลงไปก่อนก็ได้ค่ะแต่ส่วนถ้ามาร์ทสามขึ้นมา
แค่เพียงการใช้สมองคงไม่เพียงพอสำหรับงานด้านการเมือง
อาจจะต้องใช้ดาวจำนวน เยอะหน่อยเนาะเซฟว่านะมาถึงจะเห็นผลแบบชัดเจนนะคะเพราะว่า อืมมาร์ทสามขึ้นมาเนี่ยเซฟเห็นแล้วนะมันดุเดือดมากๆเลยทุกคนการที่ใช้ครีมคล็อตเต็ดอาจจะยากนิดนึงนะคะอาจจะยังต้องใช้ทีม meta นะตอนนี้อยู่ไปก่อนนะคะไว้ มีดาวเยอะเมื่อไหร่อาจจะค่อยนำมาปรับใช้หรือมาลองเล่นอีกทีนึงก็ได้ค่ะเพราะว่า super epic ตอนนี้มันก็ค่อนข้างออกยากแล้วทุกคนนะคะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นรีวิวให้กับทุกๆคนได้หรือใครจะลองฟอร์มทีมก็จะมีทีมที่เซฟเล่นเป็นราชินีน้ำแข็งเขาเรียกไงเอ่อคอคอเต็ดนะคะกับอีกสองเจนะคะอันนี้ก็อาจจะนำไปลองดูกันนะคะเออแต่มันก็เล่นยากอยู่ดีทุกคนนอกจากเอาตั้งรับแบบ ป่วนๆนะเนาะฮ่าๆนี่ก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับใครที่แบบว่าเออยังไม่แบบไม่มีสองดาวขึ้นไปหรือสามดาวนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะเดี๋ยวเซฟก็ อาจจะนำน้องมาลองรีวิวดูอีกสักทีหนึ่งนะคะว่าแบบฟอร์มทีมไหนแล้วปังแล้วเลิศกว่านี้อีกไหมนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะขอบคุณทุกการรับชมเลยค่ะ